สวัสดีปีใหม่ 2566 ทุกคน ปีใหม่นี้พี่เบิร์ดเขายกขบวนศิลปินจาก GMM GRAMMY มามอบความสุขถึงในขบวนรถไฟฟ้า MRT กันเลย เหมือนได้นั่งรถไฟไปพร้อมศิลปินทั้งพี่ๆรุ่นใหญ่ขนทัพมามอบความสนุกให้หายคิดถึง ศิลปินรุ่นใหม่เตรียมความพร้อมมาแจกความสดใส ให้ได้ยิ้มกันทั้งขบวน และศิลปินจาก GRAMMY GOLD ที่ขอแจมด้วย standby มอบพลังใจอัดแน่นเต็มขบวน
ปีใหม่ฉันขอ ให้เรื่องท้อท้อพอกันสักทีนะ ปีนี้เป็นแค่ของเก่าปีหน้าต้องเป็นของเรา
ให้ทุกวันของการเดินทางเป็นขบวนความสุขในปีของเราด้วยกันนะครับ